นายเกรียงศักดิ์เครือศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำจิตอาสา 904 ที่เป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และพนักงาน ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการแจกน้ำดื่มจำนวน 7,200 ขวด และยาดม 1,200 อัน ให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์บริเวณท้องสนามหลวง โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชน และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เดินทางมาร่วมถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้